สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องบุคคลสำคัญในวงการนาฏศิลป์ไทย มี 6 ท่านดังนี้ 1. พระราชชายาเจ้าดารารัศมี 2. คุณหญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนี 3. ครูอาคมสายาคม 4. ครูเฉลย สุขวณิช 5. ครูละมุนยมคุปต์ 6. ครูจำเรียงพุทธประดับ พระราชชายาเจ้าดารารัศมี เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2416 และเสียชีวิตเมื่อ 9 ธันวาคม 2476 เป็นธิดาของพระเจ้าอินทวิชยานนท์ เป็นเจ้าผู้ครองเมืองเชียงใหม่ ทรงเป็นพระชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 ผลงานสำคัญคือ ทรงส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมล้านนา และสนับสนุนงานหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่นการทอผ้า คุณหญิงแผ้วสนิทวงศ์เสนี เกิดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2446 และเสียชีวิตเมื่อ 24 กันยายน 2543 เป็นนักการศึกษาที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการศึกษาไทย ผลงานสำคัญคือ ประดิษฐ์ท่ารำเช่น เรื่องอิเหนา และสนับสนุนการศึกษาของสตรีและเยาวชน มีความสามารถในการประพันธ์บทโขนละคร ต่อมาครูอาคมสายาคม เกิดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2460 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2525 เป็นบุตรของนายเจือและนางผาดศรียาภัย เป็นนักประพันธ์และครูผู้สร้างวรรณกรรมไทย ผลงานสำคัญคือ แสดงเป็นตัวเอกเรื่องพระราม อิเหนา พระร่วง พระอภัยมณี ขุนแผน กระทอง เงาะป่า และอื่นๆ ได้ประดิษฐ์ท่ารำเลือกเด็กเข้าฝึกหัดละครสมัยรัชกาลที่ 7 ครูเฉลยสุขวณิช เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2477 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2544 รับราชการเป็นครูสอนนาฏศิลป์ในกรมศิลปากร ผลงานสำคัญคือ ผลงานด้านการประดิษฐ์ท่ารำเช่น รำแม่บทสลับคำ ระบำเทพ และถ่ายทอดท่ารำที่เป็นแบบแผนเช่น เชิดชิงศุภลักษณ์ เป็นผู้ที่มีความสามารถรอบรู้ในกระบวนการแสดงละครรำ ครูละมุนยมคุปต์ เกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2448 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2526 เป็นธิดาของร้อยโทนายแพทย์จีน อัญชันพาติกับนางคำมอย บิดาพาไปถวายตัวเป็นนางละครณวังสวนกุหลาบตั้งแต่ 5 ขวบ มีผลงานสำคัญคือ การประดิษฐ์ท่ารำให้กรมศิลปากร เช่น รำแม่บทใหญ่ รำซัดชาตรี รำวงมาตรฐาน รำเถิดเทิง ขณะอยู่ในวังสวนกุหลาบได้เป็นนางโรงละครทุกเรื่อง ได้รวมหลักสูตรเพื่อที่จะเปิดโรงเรียนนาฏดุริยางค์ศาสตร์ ครูจำเรียง พุทธประดับ เกิดเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2459 เป็นธิดาของนายเปี่ยมและนางเจิม ได้เข้ารับราชการเป็นปี่พาทย์หลวงโดยเป็นตัวนางละครหลวง ผลงานสำคัญคือ เป็นศิลปินผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทย ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ กรมศิลปากร รอบรู้กระบวนการงานนาฏศิลป์ การแสดงละครทุกประเภท โดยเฉพาะตัวนาง ใน พ.ศ. 2519 ได้รับตำแหน่งนาฏศิลปิน 7 ขั้นพิเศษ จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ